ยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสิ่งที่น่าตื่นเต้นจริงๆ นั่นก็คือ Mercedes-Benz จี-คลาส แวน รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คันใหม่ล่าสุดนี่ไม่ใช่แค่รถหรูอีกคันหนึ่งแต่มันคือการพัฒนาอย่างกล้าหาญของ ดี เอ็น เอ ตระกูล G-Class ในรูปแบบรถตู้ที่ผสมผสานความหรูหราความแข็งแกร่งสไตล์ออฟโรดและความอเนกประสงค์ได้อย่างลงตัว ถ้าคุณคิดว่า G-Wagon นั้นน่าประทับใจอยู่แล้ว บอกเลยว่าคุณต้องตะลึงกับสิ่งที่ Mercedes ทำในครั้งนี้ เมื่อมองภายนอกครั้งแรกตัวรถ Mercedes-Benz จี-คลาส แวน รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็สะกดทุกสายตามันยังคงเก็บเอกลักษณ์ทรงเหลี่ยมตั้งตรงที่เป็นสัญลักษณ์ของ G-Class เอาไว้แต่ได้รับการออกแบบใหม่ให้เหมาะกับการเป็นรถตู้มากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าอันทรงพลังของ Mercedes ที่มีเส้นโครเมียมแนวตั้งและตราดาวสามแฉกอยู่ตรงกลางขนาบด้วยไฟหน้าเลดทรงกลมพร้อมไฟวิ่งกลางวันแบบไฮเทค ทำให้ดูทั้งทันสมัยและคลาสสิกไปพร้อมกัน เส้นสายของตัวรถยังคงแข็งแกร่ง บึกบึนและให้ความรู้สึกทนทานแต่ก็มีการปรับรายละเอียดด้านอากาศพลศาสตร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ โดยไม่สูญเสียความแข็งแรงสไตล์ดั้งเดิม ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ซุ้มล้อที่โป่งออกมาและความสูงจากพื้นเยอะบอกให้รู้ว่ารถคันนี้พร้อมลุยทุกเส้นทาง แต่ในขณะเดียวกันรายละเอียดหรูหราอย่างมือจับประตูแบบฝังเรียบ และสีตัวถังแบบพรีเมียมก็ยังบอกชัดว่านี่คือ Mercedes-Benz ทางด้านหลังตัวรถมาพร้อมฝาท้ายบานใหญ่เปิดได้หลายแบบเพื่อความสะดวกในการบรรทุก พร้อมไฟท้ายเลดทรงโอบโค้งที่ดูโมเดิร์นมากขึ้น ลูกค้าสามารถเลือกติดตั้งราวหลังคา บันไดข้าง หรือแพ็กเกจออฟโรดที่มีแผ่นกันกระแทกเพื่อเพิ่มความสมบุกสมบันโดยไม่เสียความหรูหรา โดยรวมแล้วการออกแบบภายนอกเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความแข็งแรงใช้งานได้จริง และความหรูหราสไตล์ Mercedes ที่ไม่เหมือนใคร ในส่วนของสมรรถนะเครื่องยนต์ของ Mercedes-Benz จี-คลาส แวน รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็ไม่น้อยหน้าคาดว่าจะมีตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบ เริ่มจากกลุ่มพื้นฐานที่จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน หก สูบเรียง สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์จที่มาพร้อมระบบ Mild Hybrid ให้ทั้งความแรงและความประหยัดเชื้อเพลิง สำหรับคนที่ต้องการพลังมากกว่า ก็คาดว่าจะมีรุ่นเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo ที่รีดกำลังได้มากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าเรียกได้ว่าขับได้ทั้งบรรทุกผู้โดยสาร วิ่งถนนไฮเวย์หรือขึ้นเขาลงห้วยก็ทำได้แบบไร้กังวล Mercedes ยังเตรียมรุ่น Plug-in Hybrid ที่ผสานมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ากับเครื่องยนต์สันดาปเพื่อลดการปล่อยมลพิษและเพิ่มความคุ้มค่า และด้วยทิศทางของวงการรถยนต์ตอนนี้ ก็มีข่าวลือว่าจะมีเวอร์ชั่นไฟฟ้าล้วน หรือ G-Class Van อี วี ที่จะคล้ายกับโครงการ อี คิว จี ออกมาในอนาคต ซึ่งจะให้แรงบิดแบบทันทีเงียบ แต่ทรงพลังและยังคงความสามารถลุยออฟโรดไว้ครบถ้วน พูดถึงการลุยแล้ว Mercedes ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี เกียร์อัตโนมัติ เก้า จังหวะและดิฟล็อกที่ล็อกได้รวมถึงช่วงล่างที่ปรับอัตโนมัติ ทำให้สามารถขับผ่านทะเลทรายโคลนหิมะหรือเส้นทางทุรกันดารได้สบายแม้จะเป็นรถตู้แต่การควบคุมพวงมาลัยและการทรงตัวก็ถูกออกแบบมาให้มั่นใจได้ แม้คำถามจะโฟกัสที่ภายนอกและเครื่องยนต์ แต่ก็อยากพูดถึงภายในเล็กน้อยเพราะนี่คือจุดที่ความหรูหราเจอกับความอเนกประสงค์ ห้องโดยสารของ G-Class Van ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวนักเดินทางหรือแม้กระทั่งผู้บริหารที่ต้องการพื้นที่กว้างขวาง โดยใช้วัสดุหนังแท้สุดพรีเมียม แสงไฟภายในปรับได้ตามอารมณ์ จอคู่ดิจิทัลขนาดใหญ่และระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ อัจฉริยะที่สั่งงานด้วยเสียงได้เต็มรูปแบบ เบาะนั่งยังสามารถจัดได้หลายรูปแบบ จะเน้นโดยสารหรือบรรทุกก็ปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมด เรื่องราคานั้นแม้ Mercedes จะยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่ารุ่นเริ่มต้นจะอยู่ราวๆ สี่ ล้านบาทขึ้นไปหรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ และถ้าเป็นรุ่น วี แปด หรือรุ่นแต่งพิเศษที่เน้นออฟโรดพร้อมแพ็กเกจหรูหรา ราคาก็อาจพุ่งสูงถึง ห้าจุดห้า ล้านบาทหรือราว หนึ่งแสนหกหมื่น ดอลลาร์ ส่วนรุ่น Plug-in Hybrid หรือไฟฟ้าล้วน อาจอยู่ตรงกลางระหว่างนั้น โดยทั้งหมดนี้คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า และเริ่มส่งมอบได้จริงในปี สองพันยี่สิบหก สรุปแล้ว Mercedes-Benz G-Class Van รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นหนึ่งในรถหรูที่อเนกประสงค์ที่สุดในตลาด มันเก็บดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ของ G-Class เอาไว้เติมความกว้างขวางแบบรถตู้ใส่สมรรถนะสุดพลังและยังหรูหราตามมาตรฐาน Mercedes-Benz ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทั้งครอบครัว การผจญภัยและภาพลักษณ์สุดพรีเมียม รถคันนี้คือตัวเลือกที่น่าจับตามอง และนี่คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ Mercedes-Benz G-Class Van รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คุณคิดยังไงบ้างกับการที่ Mercedes ขยายไลน์ G-Class มาสู่รถตู้ครั้งนี้คุณจะเลือกมันแทน เอส ยู วี หรือรถตู้หรูทั่วไปหรือไม่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบรีวิวนี้และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถใหม่ๆที่กำลังจะเปิดตัว